หลายคนอยากเป็น idol แต่ไม่กล้านะครับ แล้วคำว่า idol หรือบุคคลต้นแบบมันวัดกันที่ตรงไหน คือจริงๆถ้าเราจะมองเข้าไป มันมาจากใครล่ะครับที่เป็นคนเรียกเรา ดังนั้นมันอยู่ที่คนอื่นนะ เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นหรือเปล่านะครับ idol ก็คือบุคคลที่ส่งอิทธิพลต่อผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวบุคคลนั้นหรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุคคลคนนั้น แล้วเกิดพฤติกรรมเลียนแบบทำให้คนอื่นชื่นชม แล้วก็ทำตามนะครับ คือถ้าเรามองดีๆนะ มันมาจากคนอื่นทั้งสิ้นนะ ในการที่จะมองตัวเรา เหมือนคำว่าเน็ต idol เหมือนกันครับ เขาจะนิยามเราว่ายังไงมันอยู่ที่คนอื่น คือผมอยากจะให้กำลังใจนะ ว่าเราทำหน้าที่ของเราไปเถอะนะครับ ความถูกต้องนั่นแหละคือ idol ไม่ว่าจะเป็นความดี ความเก่ง ความมีความสามารถ มันไม่มีความบังเอิญหรอก คนคนนั้นต้องตั้งใจกว่าคนอื่นนะครับ มีวินัยกว่าคนอื่น สังเกตผึ้งไหมครับ ผึ้งเนี่ย หน้าที่ของเขาก็คือไปทำอะไร เขาก็จะไปหาน้ำหวานไปดอกนู้นดอกนี้นะครับ แล้วเขาก็บินกลับรังของเขา คำถามสำคัญก็คือว่า แล้วผึ้งเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร มีหน้าที่อะไร เขาไปผสมพันธุ์เกสร แล้วได้น้ำหวานกลับมาเหรอ หรือเขาไปหาน้ำหวาน แต่มีของแถมก็คือได้ผสมพันธุ์เกสร ทำให้ดอกไม้ได้สืบพันธุ์ต่อไปนะครับ หลายคนก็รู้คำตอบอยู่แล้ว ดังนั้นเราเนี่ย ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันดี มันไม่เบียดเบียนคนอื่น มันไม่ผิดกฎหมาย ทำไปเถอะครับ ถ้าเราไปแคร์คนอื่นเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือในโลกของเราเนี่ยมีคนตั้ง แปดพัน กว่าล้านคน แต่ละคนไม่เหมือนกันทั้งสิ้น ดังนั้นการมองมาที่เราเนี่ย เขาจะให้คำจับจำกัดความไม่เหมือนกันนะครับ คือมันเป็นเรื่องของโลกธรรมแปด ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์ อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน อยู่กับคนอย่ากลัวคำนินทา คือชีวิตมันสั้นนะครับ ถ้าเราไปมัวแต่คิดว่าเราจะโดนอะไรกระทบบ้าง มนุษย์เรารักสุขเกลียดทุกข์นะ เราจะไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันจะเสียเวลาชีวิตมาก ทำไปเลยนะครับ ไม่ต้องแคร์ใคร ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะ คือหน้าที่ของคนที่เป็น idol เขาอาจจะพูดเยอะนะครับ เพราะว่าเขา input มาเยอะ เขาก็ต้อง output ออกเพื่อเป็นการรักษาวินัยของเขานะ เขาทำหน้าที่ไปเถอะ ถึงจุดหนึ่งผลลัพธ์มันจะออกนะครับ ถ้าทำบ่อยๆนะ แล้วอย่างไรก็ตามเรื่องที่จะเป็น idol หรือไม่เป็น idol อันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ว่าเราได้ทำได้ดีที่สุดแล้วหรือยัง เมื่อเราตายไปแล้วสิ่งไหนที่เรายังไม่ได้ทำเราอาจจะเสียดายทีหลัง แต่ถ้าเราได้ทำแล้ว อันนั้นเราไม่เสียดายแล้ว เหมือนมีนักข่าวนะครับ ถาม ถามวอร์เรน บัฟเฟตว่า ถ้าชาลีมังเกอร์ยังอยู่ อยากจะพูดอะไรกับชาลีมังเกอร์อยากจะทำอะไร วอร์เรน บัฟเฟตพูดได้ดีมาก บอกว่า คือไม่มีอะไรที่จะต้องพูดแล้ว เพราะช่วงที่ผ่านมาเขาก็ทำทุกวันอย่างดีที่สุดกับชาลีมังเกอร์แล้ว คือผมได้ยินแต่ละครั้งนี้ผมชื่นใจมากนะครับ มันเป็น mindset ที่ดีมาก ดังนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคน คุณทำหน้าที่ของคุณไปเถอะ ทุกอย่างมันส่งผลกระทบต่อคนอื่น ทั้งสิ้นเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งต่อผู้คน ทุกคนล้วนแต่เป็นแรงบันดาลใจให้กันทั้งสิ้นนะครับ เหมือนหลักของฟิสิกส์จิ้มจุดนี้ไปโผล่อีกจุดนู้นนะครับ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมกัน โลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ